สวัสดีครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ NuengFM นะครับ Fishing Man ช่องนี้จะทำเกี่ยวกับ game Roblox ซะส่วนใหญ่นะครับ cast game Roblox map ตกปลา map นู่นนี่นั่นเรื่อยเปื่อยครับผมถ้ามีคอนเทนต์อะไรเพิ่มเติมมาก็จะเอามานำเสนอเอามาเล่นให้คุณผู้ชมดูนะครับ จะมีการรีวิวเบ็ดรีวิวปลา รีวิวการอัปเดตต่างๆ มาให้ข่าวสารเกี่ยวกับเกมที่ผมเล่นอยู่ประจำแล้วก็อาจจะมีบางเกมด้วยในอนาคตนะครับผม ก็อาจจะมีการจัดกิจกรรมขึ้นนะครับในช่องเล็กๆของเรานะครับ ก็ถ้าเกิดว่าช่องของผมนั้นน่ะมีผู้ติดตามครบ ห้าสิบ คนขึ้นไป อาจจะมีการแจกปลาหรือว่าช่วยเล่นช่วยทำภารกิจเรื่อยเปื่อยนะครับ ไม่ว่าจะเกมไหนก็ตามนะผมช่วยได้เสมอครับ ซึ่งสัดส่วนใหญ่ใน map Roblox นี้ผมก็จะเล่นเป็นเกมจำพวก Fisch นะฮะเกี่ยวกับการตกปลาแล้วก็เกม sol'rng ที่เกี่ยวกับการสุ่มออร่านะครับผม game Fisch ก็จะเป็นตามชื่อเลยครับ ก็เป็นการ fishing เกี่ยวกับการตกปลานะครับผม ส่วนเกม sol'rng ก็จะเป็นเกมที่เกี่ยวกับการสุ่มหาออร่าสวยๆ เท่ๆ หรือว่าหายากมามาขิงมาโชว์กันนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะครับ อันนี้ก็เป็นความชอบของผมผมชอบเล่นนะครับ <laughs> ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะครับ ข่าวสารนี่ก็เป็นคลิปแรกเกี่ยวกับการนำเสนอเกมนะครับ ว่าผมทำอะไรมั่งเล่นอะไรมั่งนะครับ เกี่ยวกับช่องนี้ ถ้าเกิดชอบการนำเสนอของผมนะครับ แล้วก็อยากจะติดตามข่าวสารการเล่นเกมของผมในช่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ช่วยสนับสนุนช่องเล็กๆของผมช่องนี้ด้วยนะ